ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเค EP นี้ก็
ได้รู้เพิ่มเติมเนาะเออ
ว่า เนี่ยก็คือตอนเนี้ยเขาก็ประมวลภาพให้เราดูว่าถังซานอะ ชนะชนะชนะเรื่อยๆอะเนาะมาเรื่อยๆเจอพูดปะมือแบบ หลายมีแก๊งนั้นไงที่ยากๆหน่อยอะแก๊ง
เออ
ที่น้องได้ใช้อาวุธอะไรอะพิเศษอะ
เอออาวุธลับอันดับ8หรือเท่าไหร่นี่แหละ
เออ โหดจัดเลยอันนั้นอะแทงทะลุไอชุดเกราะเลยอะที่เขาบอกว่าเป็นเกราะเหล็กเหรอ
เออ อืม
เออ โหดมากเลยอะ
ใช่แล้วก็เทพสังหารบอกว่ามันมี EP นี้ป่ะที่3คนน่ะที่เป็นห้าวเทียนน่ะ
ใช่เขาบอกว่าเอ้าเขาเป็นคนที่สามแต่ของตระกูลห้าวเทียนเหรอที่เข้ามา
ใช่ ใช่ แสดงว่าพี่กับพ่อเออพี่น้องพ่อแหละเข้ามาคนหนึ่งแล้วก็พ่อเข้ามาแล้วก็ได้ออกไปเหมือนกัน
เออ ก็ผ่านออกไปแล้ว เออได้เป็นเทพสังหารเหมือนกันทั้งสอง
เออ แต่ราชันเทพสังหารราชานั่นแหละบอกว่า ท่านผู้นั้นส่งเขามาโอ้โหเรียกว่าท่านเลยนะ เนาะ
เออแสดงว่าเขาจะโหดจัดเลยอะพ่ออะ
โหดจัด เออ แสดงว่าสนามที่100นี่อาจจะสู้กับคนนี้ป่ะเพราะว่าเพื่อเป็นการคัดเกรดให้ออกไปได้อะ
รอ อา
อืม
แล้วเขาต้องไปอะไรทางนรกอะไรอะอันนั้นคืออะไร
เอออาจจะใช่
คือหมายถึงว่าคือหลังจากที่ สมมุติว่าประลองกันแล้วชนะก็ต้องไปผ่านอันนั้นอีกเหรอผ่านด่านนรกอันนั้นอีกเหรอ
ไม่แน่ใจหรือว่าถ้าได้99แล้วลงไปนั้น
แล้วอ้าวเหรอ
เพื่อหาทางออกงี้ป่ะ
อ้าวเหรอ
อาจจะใช่นะ
เพราะว่าเหมือนคนผู้หญิงอะที่เป็น
อ่า
คนนั้นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เออเขาบอกว่าถึงจะชนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปจบที่ตรงทางนรกยังไงก็แบบเหมือนกับประมาณว่าไม่ผ่านอยู่ดีแหละอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ผ่านเออ อุ้ยแต่พระเอกน่ะคืออยู่2 ปีแล้วก็ได้99ก็คือเร็วที่สุด
ยังไม่ถึง2อะเมื่อกี้บอกว่าเกือบ 2
2 ปีเออเกือบ2เหรอ
เออเขาบอกว่าเป็นคนแรกเลยอะที่ได้อันดับ99ภายในไม่ถึง2ปีอะแสดงว่าปีกว่า
อืม อืม อืม
โอ้โฮ
โอ้
แล้วเขาก็มีกฎยังไงอันนั้นน่ะที่บอกว่าห้ามคนที่ชนะ50สนามประลองกัน
ใช่เจอกันอืม
ทีแรกอะเหมือนคนที่เป็นเหมือนกับ
ผู้ติดตามเหรออืม
อสูรน่ะเออผู้ติดตามอะเขาบอกว่าก็จับให้นางกับเหมือนถังซานน่ะประลองกันเลยสิจะได้จบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนั้นน่ะเขาบอกว่าไม่ได้เจ้าแล้วเหมือนกับโกรธเลยเนาะ
เออ ใช่ เออเจ้าเออเจ้าอย่ามาไม่ให้เกียรติเขาอะไรเนาะต้องให้เกียรติเออ
ปล่อย เออปล่อยอาวุธใส่แล้วก็บอกว่าทำไม่มันแบบนั้นไม่ได้นะอะไรเงี้ย
เออเหมือนกับไม่ให้เกียรติ
อืม
โคตรโหด
แสดงว่าเป็นแบบว่าราชาที่ค่อนข้างที่จะ
เที่ยงตรงอะ
ใช่ๆถ้าเจอคนเก่งก็น่าจะศิโรราบอะคนแบบเนี้ยเหมือนกับเป็นคนที่ยอมรับอะ
อืม เออ ใช่เป็นคนแมน
อืมแมนๆ โอ้โฮ ถังซานเราโหดเหมือนกันนะ
ๆเออ
ใช่น้องแบบ ยังไงอะแบบว่าตัวรูปลักษณ์ของเขาอะไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับแต่ว่าเขาเป็นคนที่อาวุธอะไรเขาน่ะก็โหดอะ
อา ใช่ตอนนี้วิญญาณน้องเหมือนกับเพิ่มไปแค่ระดับเดียวแต่พลังอะวิญญาณเพิ่มไป3เท่า
อืม
โหดจัด
อืมแล้วเราก็ได้รู้ว่าพลังที่ได้ดูดซับอะมันไม่ได้ทั้งหมดนะเนาะตรงสนามอะ
อืม ใช
แสดง่ว่าตรงสนามข้างล่างสนามอะคือตัวนรกอะเมืองนรกอยู่ข้างล่างที่มันพลังมันหายไปเหมือนครึ่งหนึ่งอะ
อืม อาจจะเอาไปให้คนนั้นไหมที่นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
เออน่าจะใช่อะ
เออ เหมือนเป็นเก็บส่วยทางอ้อม <chuckles>
<chuckles> ไม่ได้ให้ 100% <chuckles>
เออใช่ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็มีพ่อเนาะเหมือนพ่อมาด้วยเออพ่อมาดูลาดเลา
เออ ใช่แล้วก็
เผื่อมีอะไรตุกติกหรือเปล่า
นี่ไงแล้วก็มีความรู้สึกของหูเลียน่าไง
เออเขาโดนถังซานตกอีกแล้ว
เออเขาบอกว่าทำไมเป็นห่วงเขาอะ
อือ <chuckles>
เหมือนตอนที่ถังซานจะโดนตอนนั้นน่ะน้องก็ทำเหมือนแบบตกใจเหมือนแบบเป็นห่วง
เออลุ้นด้วยอะ
แล้วอยู่ๆก็อีกฉากหนึ่งก็บอกว่าทำไมรู้สึกเป็นห่วงเขานะอะไรอะโอ้โฮเอาต
เออ เหมือนโดนตกโดนตก
ปูมาอย่างงี้เลยเหรอซีรีส์คือปูมาให้ศัตรูรักกันเลยเหรอแบบว่าให้คนที่เป็นศัตรูอะมารักตกหลุมรักอย่างเงี้ย่
เออ ใช
มา way เดียวกับองค์สังฆราชประมาณว่าใครก็ได้ในโลกเนี้ยฆ่าได้หมดยกเว้นเธอคนเดียวอะเข้าใจเปล่า
เออแล้วแบบนี้จะฆ่ากันยังไงวะ
นั่นล่ะสิ สุดท้ายแล้วจะไม่โดนถังซานแบบหมายถึงว่าจะไม่โดนถังซานควบคุมหมดเลยเหรอเพราะว่ายอมอะยอมศิโรราบอะ
เออ
หรือไม่งั้นก็อาจจะตาย
หรือไม่ก็ถังซานนี่แหละคือคนที่รวมทั้งหมดเป็นพื้นแผ่นเดียวกันได้
เออว่ะเขายอมอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เออ เออ
เป็นไปได้อยู่นะ
ใช่
เออเขาอาจจะยอมถังซานแบบด้วยความ
เออ ใช่ ความรักอะ
เคารพความรักด้วยแล้วก็เคารพนับถือในฝีมืออะไรอย่างเงี้ยดูเขาดูพวกหูเลียน่าเท่าที่เรารู้มาเหมือนเขาเป็นคนที่แมนๆอยู่นะ
อืม ใช่ๆ อืมๆๆ
เหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนเออแบบยอมรับอยู่นะว่าเออสู้อะไรอย่างเงี้ยสู้
ใช่
แล้วเขาพูดว่า เหมือนพี่ที่แต่ก่อนอะพี่ชายเขาอะเป็นคนที่เหมือนน่าเกรงขามที่สุดที่เขามีความรู้สึกว่าผู้ชายในโลกเนี้ยคือคน
อืม
มีคนเดียวที่เขาเหมือนเขายอมรับว่าเป็นคนเก่งอะคือพี่ชายเขา
อืม
แต่วันนี้อยู่ๆแบบถังซานก็เป็นอีกคนนั้นน่ะ
เออ
อาจจะเป็นคนละความรู้สึกกันอะไรเงี้ยน้องอาจจะยังไม่รู้ว่ารักถังซานไง
ใช่ ใช่แต่น้องรู้สึกว่าเหมือนถังซานเออรู้สึกมีความรู้สึกเหมือนกัน
อืม เหมือนเออเหมือนประมาณว่า เหมือนกันกับพี่ชายว่าเออเป็นคนที่เขาแบบรู้สึกว่าเขายอมรับอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอืม แบบ
เหมือนแต่เหมือนเขา
ยอมรับว่าพี่เก่งอะไรเงี้ย
ไม่แต่เหมือนเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถังซาน ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
รู้สึกเหมือนถังซานอันไหน
ก็คือที่เขาใช้ค้อนน่ะ ที่เขาบอกว่าเออรู้แล้วทำไมเขาแบบมีความรู้สึกว่าคนเนี่ยคือถังซานเขาพูดอยู่
อ๋อเขาพูดแล้วเหรออืม
ใช่ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าคนนี้คือถังซานแต่มีความรู้สึกว่าเหมือน
อืม
เออตอนที่เจอกันครั้งแรกที่ใช้ค้อนครั้งแรกอะ
อืม
อืม นั่นแหละ
โอเคเนาะก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงรอติดตาม
อา
EP หน้านะคะ
ใช่ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผมถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ